แนะนำสวนผักหวานป่าพอตัวต่อนะครับ ถ้าสังเกตต้นที่ปลูกไว้นอกๆที่ได้รับแสงแดด เยอะก็จะสูงนะครับ สูงจนจนจะท่วมหลังคาบ้านนะครับ บริเวณที่ อยู่รอบนอกต้นก็จะค่อนข้างโต โตกว่าที่ ปลูกไว้อยู่ในแถวที่ชิดๆกัน นะครับ การที่เราจะดูแล ถ้าเราปลูกห่างการดูแลก็จะง่ายนะครับ ซึ่งต้นพวกนี้ก็มีอายุประมาณ สี่ห้า ปีขึ้นทั้งหมดนะครับ ที่ปลูกต่อเนื่องกันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม มาเรื่อยๆนะครับ ในการปลูกการดูแลก็ เป็นเรื่องที่ไม่ยุ่งยากอะไรมากนัก เพียงแต่เราต้องให้ปุ๋ยปุ๋ยที่ต้นผักหวาน ป่าชอบก็คือปุ๋ยปุ๋ยคอกนะครับ เป็น มูลสุกร มูลโคอย่างนี้นะครับ